นะครับแมงมันเพาะได้ สามวันแล้วครับจะประมาณนี้เนาะ นะครับ สามวันไข่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะเหมือน เม็ดของมดงานนะครับก็เจริญเติบโตขึ้นนะฮะ แม่นางพญาก็ไข่เพิ่มขึ้นนะฮะ อยู่ข้างในนะฮะเนี่ยครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ได้สามวันแล้วนะครับ ก็รอรุ่นนะครับว่าจะออกมาเป็นตัวมดงานวันที่ต่อใดเนาะ นะครับ นี่เป็นชุดแรกที่ทำไว้นะครับ ก็จะไข่เพิ่มขึ้นโพงเหมือนจะ ใหญ่ขึ้นแหมนะครับ ตามส่วนนะครับ จะพยายามอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับ จน มีมดงานออกมาเลยนะครับ นี่วันนี้ได้สามวันแล้วครับ